แล้วคนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยเฮียจิม ร่วมหัวจมท้ายกันมาทะเลาะกันมาก็เยอะ แต่ผมดีใจนะที่เฮียแบบ ทุกครั้งที่เวลาเรามีปัญหา เราหันไปหาเขาเราเขาไม่เคยคิดที่จะหันหลังหนีหนีผมเลย เวลาที่เขามีปัญหากับผม เขาพร้อมที่จะคุยเขาพร้อมที่จะชนแล้วก็คอยดูแลผมโชคดีมากที่ได้มีเฮียจิมมาเป็น partner ของผม แล้วผมว่า ผมแบบ ผมเห็นพี่เป็นเป็นตัวอย่างอะแล้วผมอยากจะทำให้ได้แบบพี่นะ อยากจะเก่งให้ได้แล้วพี่ อยากจะให้น้องคนเนี้ย เก่งให้ได้พี่นะ มันมันมีอะไรที่กดดันค่อนข้างเยอะ แต่ผม ผมพยายามสุดๆเลย ทุกๆงานที่ผมได้รับผม ผมทำเต็มที่หมดเฮียผมแบบ
มึงไม่ต้องบอกกูก็รู้
รักเฮียรักเฮียเหนื่อยเลยนะหลังท้ายอ่ะ
ยี่พูดว่าอะไรนะ
เหนื่อยเลยนะ
คนสุดท้ายเหนื่อยเลยนะ
จบคนสุดท้าย
พี่ซีบอกว่า อยากจะเก่งให้ได้เท่าผมเนี่ย ไม่เลย ผมเคยพูดตลอดว่า คือที่จริงเราเดินมาพร้อมกัน เราเดินไปด้วยกันตลอด ไม่มีใครเก่งกว่าใคร บางอย่าง เอาจริงนะ เฮียเป็นคนเรียนรู้ บางอย่างเฮียก็เรียนรู้จากซีเหมือนกัน ถูกไหม อย่างเช่นแบบว่าความน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ก็บางอย่างก็เรียนรู้มา ก็มันไม่ได้มีใครเก่งกว่าใคร แต่ว่าก็คิดว่าเราก็เดินไปด้วยกันตลอด แล้วก็คิดว่าก็โชคดีมากๆที่ที่มีซีมายืนอยู่ข้างๆ คือซีเป็นคนที่ต้นทุนในการเขาเรียกว่าต้นทุนด้านอาร์ตดีมากๆ ดีมากๆจริงๆ แต่ว่าน้องแค่ขาดความมั่นใจในตอนแรก แต่ผมผมเป็นขั้วตรงข้ามมากกว่า ผมเป็นขั้วที่อาจจะไม่มีต้นทุนในด้านอาร์ตมากขนาดนั้น แต่ว่าผมแค่เป็นคนมีความมั่นใจ
นี่ไงส่งเสริมกันส่งเสริมกันส่งเสริมกัน
เท่านี้มันก็เหมือนกับหยินกับหยางที่มาเจอกันเราก็ เราก็เติมความมั่นใจให้น้อง ส่วนเรื่องอาร์ตเราบางทีเราก็เสพจากน้องอะไรเงี้ยมันก็เลย ตอนนี้เราก็เลยเป็นจิมมี่ซีในเวอร์ชันนี้ แต่ว่า ก็จะบอกว่า เราก็ยังเก่งได้มากกว่านี้ ถูกไหม เราก็เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยทั้งมาร์คโอมหรือว่าน้ำตาลฟิล์มก็จะเก่งมากกว่านี้เพื่อทุกคนให้เพื่อทุกคนแล้วก็เพื่อทำโชว์ให้อย่างมีความสุขแล้วก็ เพื่อให้ทุกคนในบริษัทเห็นว่าเราทั้งหกคนทำอะไรได้บ้าง ครับ ก็ ขอบคุณซีมากๆที่ยืนอยู่ข้างเฮียตลอดไม่เคยทิ้งไปไหนเลยแล้วก็ เป็นซีที่แบบ เออ ยิ้มเยอะๆไหม กูชอบ